สวัสดีครับท่านผู้ชม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปะแล่มปะแล่มนะฮะ วันนี้มาพบกับผมในเกม Soulstone Survival นะฮะ ซึ่งเป็นเกมที่กำลังลดราคาอยู่ในใน Steam ปัจจุบันนี้นะฮะ ก็ทางผู้พัฒนาได้ส่งภารกิจผมให้มาป้ายยาหรือเขามาป้ายยาผมก็ไม่รู้เนาะ โอเค หลังจากที่ได้เล่นเกมนี้มาประมาณสัก สามสิบ ปีแล้ว ผมก็เลยจะมาเล่นให้ดูฮะ เอาเป็นกี่ตัวดี เอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยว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 เปลี่ยน character เอาตัวแรกก่อนดีกว่าฮะคือเขาเปิดให้เล่น
Let's spill some blood.
สอง ตัว ซึ่งเป็นโหมด demo นะฮะ ใครสนใจลองไปเล่นได้นะครับ โอเค ตัวแรกของเรา Barbarian ฮะ Barbarian เนี่ยมีอาวุธอยู่ สอง ชิ้น ตอนนี้ผมปลดล็อกได้แค่นี้แหละ ได้แค่นี้ ระหว่างขวานกับค้อน ซึ่งขวานเนี่ยผมเล่นผ่านมาแล้วหลายรอบแล้วฮะ แล้วก็เพิ่งสร้างค้อนสำเร็จ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเล่นค้อนกันละ และ และ ไป ไปกันเลยฮะ เอาเป็น map นี้แล้วกัน ไป ซึ่งตัว map มันจะบอกนะครับว่าตัว map เนี่ยมัน drop อะไรมา บ้างนะ ฮะ
Desert is as hot as the flames of hell.
drop อะไรบ้าง เราก็มีหน้าที่หาของ แล้ว เอ้ย อะไรเนี่ย เป็นแบบ Area Physics Earth Shock Wave ฮะ Shock Wave เราก็มีหน้าที่ วิ่งฮะ วิ่ง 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 เรามีหน้าที่วิ่ง แล้วตอนนี้คีย์บอร์ดผมปุ่ม S พังฮะ <laughs> เออ สรุป สรุปได้เลยว่าปุ่ม S พัง คือแบบว่า เอ้ย วันก่อนผมเล่นอะไรไปนะ เออ เล่น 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 เล่นเกมอะไรวะ ผมก็จำไม่ได้ เออ แล้วทีนี้แบบ เฮ้ย เดินไปเดินมา มันเดินไม่ออกฮะ ผมก็เลยว่า เอ้ย น่าจะพัง สรุปแล้วพังแน่ๆฮะ มันกดติดบ้างไม่ติดบ้างเนาะ ไม่เป็นไร ก็เล่นเล่นไปก่อน อืม ฝ่ายตรงข้ามก็จะเป็นมอนเดินมาเป็น wave เป็น wave แบบนี้นะครับ เราก็มีหน้าที่แค่จัดการมันให้หมด แล้วก็เลือก skill ที่เหมาะสมสำหรับ สำหรับตัวเรานั่นเองนะฮะ ของเรานี่เห็นไหมโจมตีเป็น wave ปะ แล้วก็ช่อง skill สามารถใส่ได้ทั้งหมด หก skill เราสามารถเลือก เลือกได้นะฮะ เลือกได้ แล้วก็เลือกมาสักอันหนึ่ง <laughs> Ground Break
The power courses through my veins.
โอเค อืม Ground Break ออกมา Ground Break ไหนอะ นี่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 ไปทางนี้ ส่วนค้อนโจมตีเป็น เป็น Ground Break อยู่แล้ว มันคล้ายๆกันเลยนะ Shock Wave Ground Wave เออ อ่ะ แต่ภาพมันสวยนะ ภาพมันสวย แล้ว skill ก็จะมีแบบเป็นสีธรรมดา แล้วก็สีม่วงสีเขียวด้วยนะฮะ ซึ่ง Multicast มันจะทำให้ skill skill แบบไล่ไวขึ้นหรือเปล่า ผมคิดว่าใช่ อ่ะ ผมคิดว่าใช่ ใช่หรือเปล่าไม่รู้ แต่ผมคิดว่าใช่ฮะ เราตีไปก่อน ตีไปก่อน ตอนนี้ damage เอ้ยเอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว สามารถ dash ได้นะฮะ กด shift กด dash ได้ แล้วก็มีตัวนี้ครับ Offensive ครับ จะทำให้ area เพิ่ม ขึ้นขนาดขนาดของไอ้
Just what I needed.
damage โจมตีของเรากว้างขึ้นนะฮะ แต่มันก็ขึ้นอยู่กับ skill ที่เราใช้ด้วยนะครับ ว่ามันกว้างขึ้นจริงหรือเปล่านะ แล้วก็บนแผนที่ตอนนี้ยังไม่มีอะไรนะครับ ยังไม่มีอะไร อ่า เอาอะไรมาดี มันมีมี Earth อ่า งั้นเดี๋ยวผมเอาเป็น skill ธาตุดินหมดเลยแล้วกัน เออ คือแบบสนองนี้ไง เราไม่จำเป็น ไม่จำเป็นต้องเลือกของตามผมก็ได้นะฮะ ไม่จำเป็น ไม่จำเป็น นี่ไง skill สีเขียวครับ Armor Power ครับ มันก็จะได้บวกเยอะหน่อยนึงนะ แต่ถ้าสมมุติมันเป็นแบบ ธรรมดามันจะบวกน้อยหน่อย เพราะฉะนั้นผมก็จะเลือกที่แบบคุ้ม ค่าที่สุด
Now we press on.
เออบางทีมันออกมา สองสาม skill ซ้อนกันน่ะ skill เดียวกันแต่ออกมา สาม อย่าง แต่มันก็จะไม่เหมือนกันซะทีเดียวนะฮะ ขึ้นอยู่คุณสมบัติแล้วก็คุณภาพของ skill ที่เขาเอามาให้ดู เอามาให้ด้วยนะฮะ อืม แล้วก็ตอนนี้บน map ฮะ บน map เนี่ยมีสัญลักษณ์ขึ้นมา สอง สองชิ้น อ่า ชิ้นนี้ไว้ heal นะครับ เป็นแร่ heal สามารถตีได้ ถ้าเลือดเราเหลือน้อยนะฮะ ผมไปเก็บไว้ก่อน ส่วน อ่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นี่เห็นไหม มันออกมาไม่เหมือนกันนะครับ เห็นไหม Area Area Modify ตัวนี้มันเป็นของ skill นี้นะครับ ไอ้ skill ไหน skill นี้ อ่า ตัวนี้มันจะทำให้ skill อ่ะกว้างขึ้นนะครับ ส่วนตัวนี้มันจะทำให้ damage มันแรงขึ้น เราก็เลือกดูว่าเราอ่ะใส่ใจตรงไหน อ่ะ เอา เอา damage เพิ่มขึ้นแล้วกัน คอมมอนเตอร์เริ่มแรงขึ้นนะ
Gifts. Take them all. Come here, beast.
แล้วก็บอส wave แรกครับออกมา แล้วฮะแล้วก
Let's see if you can match your hunter.
็ อ้าว สัญลักษณ์บนแผนที่หายแสดงว่าผมตีไปแล้วนะฮะ ตีไปแล้ว ตีไปแล้ว นี่ เอ้ย เชิด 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 นี่ dash หลบหน่อยฮะ dash หลบหน่อยนึง dash หลบหน่อยนึง อืม ถ้าวิ่งทันก็ไม่ต้อง dash ก็ได้นะ เพราะว่ามันจะมี cooldown ของ dash อยู่นะครับ เอ้ย อุ้ย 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 มัน วงนี้ก็โดน วงนี้ก็โดน อืม แล้วก็เอาอะไรมาดี เอาอะไรมาดี เอาอันนี้ไหม ไททัน ไททัน เคลเวอร์ มันก็ตีค่อนข้างแรงนะ แต่ผมอาจจะเลือกไปที่ skill ที่มันมี area ใช้ area area เน้นไปที่ area นั่นคือระยะกว้างนะฮะ เออ ถูกแล้ว ระยะแล้วก็กว้างหน่อย แต่ทีเนี้ย ถ้าสมมุติเป็น skill ที่ไม่จำเป็นต้องใช้ area มันก็จะไม่ได้คุณสมบัติของ item ที่เราจะซื้อมาใช้นะฮะ
More power, more carnage.
ถ้าสมมุติเรามี skill ที่หลากหลายขึ้นแสดงว่าเราต้องแบบว่า มี มี item ที่ต้อง support กับ skill เรามากขึ้นใช่ไหมอ่า แล้วก็มีไอตัวนี้ครับ หยิบมา skill อะไรไม่รู้ผมหยิบมาไม่ทันได้อ่าน พอดีว่ารีบเล่นไง รีบเล่นฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บบอสเหลือพันหกเหลือห้าร้อยตีเรียบร้อย นี่ก็เพิ่ม damage ฮะ damage increase ครับ damage increase ก็จะเพิ่ม damage ของ ground break ขึ้นมานะ กดไป
Let my blood speak.
เรียบร้อยแล้วเราก็เก็บแร่ เก็บแร่แล้วเราก็มีอะไรเนี่ย Earth Bolt Earth Bolt น่าสนใจ Earth Bolt น่าสนใจ แต่แต่แต่ไอตัวนี้เป็น skill เวทมนต์ฮะ Light Lightning Bolt Body Slam Body Slam ก็ ก็น่าสนใจแต่ผมอยากได้ อยากได้ skill ที่แบบเป็นเป็นหินไง เป็นหิน เป็น character สำหรับวันนี้ฮะ แล้วก็จะมี Damage Increase ครับ Damage Increase ตัวนี้ก็จะปรับปรุง ปรับปรุงเนี่ยพื้นที่พื้นที่ของ Damage ระยะเขาเรียกอะไรนะ Area Damage อ่ะ เออ <laughs> ผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงฮะ Attack Speed ตัวนี้จะทำให้เร็วขึ้น ตัวนี้ เฮ้ย เนี่ย เลือกเอา เลือกเอาได้นะฮะ เนี่ย มัน support skill นะครับ skill นี้ Area of Effect <laughs> of Effect Area Modify ฮะ ก็จะปรับปรุงระยะของ skill ให้กว้างขึ้น ตัวนี้ก็จะทำให้ Attack Speed ตีเร็วขึ้นนะฮะ อ่ะ หยิบ Attack Speed มา แล้วก็ตัวนี้ก็เป็น skill ทั้งหมดนะครับ ถามว่าจำเป็นต้องเลือกไหม จำเป็นต้องเลือกนะ จำเป็นต้องเลือก แต่เราสามารถลบทิ้งได้นะครับ ลบทิ้งได้มีปัญหา เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมเอาเป็น Quick Strike มาแล้วกัน
Join the ranks of legend.
หยิบแร่ออกมาฮะ
This new power fuels my rage.
แล้ว ก็เดี๋ยวผมยังติดไอ้นี่อยู่ ยังติดไอ้เจ้า จุดบน map นะฮะ จุด map นี่ multicast ครับ หยิบมา มันเป็น skill สีม่วงนะ ผมหยิบแบบไม่คิดเลย เอ้าหาย อยู่ไหน อยู่ไหน โอ้โห โดนตีตีทิ้งไปแล้ว เดี๋ยวผมไปหาใหม่ก่อน หาสัญลักษณ์บนบน map นะฮะ สัญลักษณ์บน map อืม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  สัญลักษณ์บน map อ่า เดี๋ยวพาไปดูฮะ ครับ นี่นี่นี่ก้อนก้อนหินก้อนหินสีนี้สีนี้ มันคือแร่นะครับ แร่ แร่ที่จะ drop ตาม ตาม map ตาม map ที่เราจะเล่นนะฮะ ซึ่งแต่ละ map ที่เราเล่นเนี่ย มันจะไม่เหมือนกันนะฮะ วิซีเลียน วิเซียวิเซียสไตล์ปะ โอเค หยิบมา เพิ่มค่า
Power surges through my veins.
critical อืมอืมอืมโอ้โห โอ้โห โอ้โห แต่มอนมันเยอะจังเลย เยอะจังจัง เยอะจังจัง พวกตัวนี้ เอาอันนี้ปะ ไม่เกี่ยว อันนี้ stun ได้ Thunder Thunder stun ได้ ผมเลือกตัวนี้มาครับ นี่ นี่คือแบบว่า ถ้าสมมุติเรามี skill เกินมาแล้วนะฮะ เราสามารถที่จะเลือกได้ว่าเราจะลบอันไหนนะครับ ซึ่งผมจะลบเป็น Quick Strike แล้วกัน
I can feel the power in my very bones.
เพราะว่า skill สายฟ้าของเราสามารถสร้าง stun ได้นะ ผมก็เลยแบบ อีกอย่างหนึ่ง Quick Strike มันไม่ได้แบบ ดีขนาดนั้นอะเออแล้วก็เลือก เลือก เลือก skill ไหน เอา skill นี้แล้วกัน เพราะมันเป็น skill หลักของเรานะ skill หลักที่ติดกับค้อนนะครับ เพราะฉะนั้นผมเลือกนี้มา แล้วก็บอสออกมา
Finally, come here, beast.
บอสออกมา บอสออก มาบอสออกมา
Face my axe.
wave ที่สองของบอสครับ เห็นไหมเรามีลูก ลูกไฟมา ลูกไฟ ลูกไฟ ปุ๊บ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  หลบนิดนึง หลบนิดนึง พวกง้าง ง้าง ง้างมาแล้วเลือดเราเหลือ เก้าสิบสี่ หลบทิศนิดนึง หลบนิดนึงอ่า
I
โอเค เรียบร้อยฮะ <laughs> ยังไว อะ
my blade for this.
เอานี้มาปุ๊บ เก็บของ เก็บของแล้วก็มีไอตัวนี้เหรอ Armor Shock เอ้ย ตัวนี้ดีกว่ามั้ง เอาตัวนี้มาครับ แล้วก็เปลี่ยน เอ้ย ตัวนี้ก็แรงอยู่อะ เอามาเปลี่ยน อันนี้เป็น missile เปลี่ยน missile ตรงนี้ Earth Bolt ดีกว่าฮะ แล้วก็หยิบอันนี้ออกมาหนึ่ง แล้วก็ เอาเป็น Agility Move ครับ แล้วอันนี้อ่ะ อันนี้ไม่เอา ลบทิ้งไป แล้วก็มี Behemoth ฮะ บวก max เลือด แล้วก็มี Move Speed ฮะ เนี่ยเลือกใช้นะครับ แต่สอง skill เนี้ย ไอ้ skill นี้เป็น skill สีเขียวนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะให้ max เลือดเยอะมากๆ แล้วก็อันนี้มา แล้วก็ อันนี้แล้วกัน อ่า ที่เหลือ อันนี้ไม่เอา ลบไปฮะ แล้วทำไมเราถึงได้แบบเยอะเนี่ย ทำไมได้เยอะขนาดนี้ นี่ครับ skill multicast สีม่วงครับ Damage Increase ฮะ เลือกเอานะครับ ตัวนี้ก็ปรับ multicast ขึ้นมาจาก สิบหก เป็น สามสิบสอง อันนี้ขึ้น สี่สิบแปด แต่คนละ skill กันนะ คนละ skill กันครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเลือกเป็น อันนี้ Armor Charge เป็นตัวนี้ เป็นตัวนี้ อ่า
Hungers for more, no
โอเค แล้วเราก็จะไปหากล่องสมบัติกันฮะ สัญลักษณ์อันที่สามของ map นะครับ นี่มันก็จะมี area area เป็นวงกลมนี้นะ การที่เราเข้ามาในวงกลมเนี่ยจะทำให้กล่องสมบัติอะมัน reload แบบนี้ครับ reload reload ไปเรื่อยๆ แล้วเราก็ต้องอยู่จนกว่ากล่องมันจะเปิดนะ กล่องมันจะเปิดครับปึ๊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 บกล่องเปิดยัง ยังยังยังเหลืออีกสามนะสามส่วน อีกประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ เราหลบก่อนแล้วโอ้โหมอนมาเยอะมากแล้วโอ้โหกล่องสมบัติเปิดฮะ เปิดมาแล้วแล้วก็เดี๋ยวผมจะหยิบเป็นตัวนี้ magnet ฮะ เพราะว่าผมต้องการระยะในการเก็บของบ้างแล้วนะฮะอืมเก็บของไปเก็บของไปแล้วก็มี Area Effect ใช่เอาตัวนี้มา หยิบปึ๊บปึ๊บปึ๊บแล้วก็มีอันนี้ไม่มีแล้วฮะลบทิ้งไปแล้วก็มีตัวนี้ Area Effect เพิ่มขึ้น อันนี้ก็เพิ่ม Area Effect เหมือนกันนะฮะ เอาอะไรดี เอาเป็นตัวนี้แล้วกัน อืม เลือกได้นะฮะ เลือกได้เลือกได้ แต่ผมจะไม่ได้แบบว่าดู skill มากนะ เฮ้ย Damage Increase เอานี้มา เพิ่มอะไรก็ไม่รู้ เพิ่มอะไรก็ไม่รู้ หยิบมาครับ เราเรามีหน้าที่เล่นเล่นไป เล่นไปเล่นไป อันนี้อะไรเอ่ย ที่ซ้าย Armor Power เพิ่ม Armor Power เพิ่ม Armor หน่อยแล้วกันฮะ เพิ่ม Armor นิดนึง เพราะว่าเราจำเป็นต้องถึกหน่อยนึง ถึกหน่อยป่ะ ตอนนี้เลือดเรา ร้อยหกสิบ ฮะ เลือดเราน้อยมากนะครับ คือแบบ เออ ก็เป็นเรื่องนึงที่ผมคิดว่ามันไม่ค่อยสมดุลเท่าไหร่เนาะ ระหว่างเลือดตัวเองกับจำนวนมอน <laughs> มันดูเวอร์วังอ่ะ เออจริงเวอร์วังจริงฮะ แล้วก็ของอันนี้เป็นไอ้ skill นะฮะ Active Skill ทั้งนั้นเลย แต่เรามีเต็มแล้ว ไม่เอาฮะ ส่วนอันนี้ Multicast Epic Power ฮะ Multicast Chance สามสิบห้า สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ หยิบมาฮะ หยิบมา หยิบมา หยิบมาแล้วฟัน แล้วก็บอสอีกตัวหนึ่งมาฮะ เอาจริงๆ ถ้าสมมุติใครแบบว่าเล่นช่ำๆหน่อย เราไม่จำเป็นต้องเดินเก็บก็ได้นะ รอบอสออกครับ รอบอสออกมา แล้วเราก็ตีมัน เพราะว่าจังหวะที่บอสตาย ไอ้แร่ทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ยมันจะเข้ามาที่ตัวเราหมดเลยนะฮะ เอ๊บปึ๊บ เอาอันนี้มาเพิ่ม damage ครับ damage สายฟ้า damage สายฟ้า แล้วบอสกำลังจะตาย แล้วเราตีบอสบ้างไหมเนี่ย เรียบร้อย ปุ๊บเนี่ย เก็บของมาฮะ เก็บของมาแล้วก็ผมจะปรับไปที่ move speed แล้วกัน move speed แล้วของพวกนี้คือไม่มีกดปิดไปแล้วก็ไอ้ skill สีเขียวฮะ เพิ่ม critical แปดเปอร์เซ็นต์ เราเล่น cri ไหมอืม เล่น cri ป่ะ เอาลองสักหน่อยแล้วกันฮะ แล้วก็นี่ เพิ่ม critical อีกนะครับ แล้วก็มี area modify ซึ่งตัวนี้สามารถที่จะเพิ่มได้ทุก skill และเป็น common power นะฮะ เลือกเอานะครับ ซึ่งเอาจริงๆอ่ะตัวผมอ่ะ ไม่แน่ใจว่า skill มัน critical ได้หรือเปล่า เพราะว่ามันไม่ได้มีสัญลักษณ์แบบ แบบให้เห็นชัดเจนนะฮะว่ามัน critical ได้อะ ใช่ไหม เนี่ยคือตัวเลขมันเหมือนกันหมดนะครับผมก็เลยไม่แน่ใจว่ามัน cri ไหมมัน cri หรือเปล่า โอเคแล้วเราเดี๋ยวเราไปเก็บแร่กันฮะสำหรับเกมนี้นะครับเนี่ยแร่จำนวนแร่ ค่อนข้างสำคัญนะเอาแล้วแบบ แตกไปแล้วอะ แตกไปแล้วฮะ นี่นี่นี่ก้อนนี้เห็นไหมแตกปุ๊บเราก็เข้าไปเก็บหน่อยมันก็จะเด้งเข้าตัวฮะนี่เด้งเข้าตัวมันก็จะบอกว่าเรามีกี่แร่แล้วนะครับ มีกี่แร่แล้วอ่าฮะเอาตีไปแล้วเราก็ค่อนข้างน่ากลัวนะค่อนข้างน่ากลัวครับปึ๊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 บ อ้าวแล้วเฮ้ยเดินผ่านเดินผ่านเดินผ่านเอาตีไปก่อนตีไปก่อนจระเข้จระเข้เขาก็ได้ฮะเขาก็ได้เขาก็ได้ อ้าวตีไปก่อนนะครับตีไปก่อนตีไปแล้วอะไรออกมาเอ่ยเอามัน เอา armor มาแล้วกันฮะเอา armor มาเราขอถึกไว้
Feel the power in my very bones.
ก่อน อืมขอถึกไว้ก่อนฮะปึ๊บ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  ตียังอ่าตีตีตีแล้วเก็บของฮะเก็บของแล้วตอนนี้แร่ตกพื้นเต็มเลยครับ ตกพื้นเต็มเลยตกพื้นเต็มเลย เดี๋ยวนะ อันนี้เอ้ยอะไรอ่ะ นี่แน่ มีนี่ไงแร่แร่ประจำ map นะฮะสีสีเหลืองครับชื่ออะไรก็ไม่รู้ เออชื่ออะไรก็ไม่รู้ไปเราก็เดินหาแร่ต่อเดินหาแร่ต่อตอนนี้เราแบบว่าขอแค่ไม่ยืนชนหรือยืนแบบ ยืนยืนอัดหน้ามอนอ่ะก็หายห่วงนะ หายห่วงครับหายห่วง ปึ๊บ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  อืม damage เราก็ไม่ธรรมดานะเอ้ยเอ้ยเอ้ย แล้วก็ item ไม่มีอันนี้ผมเปลี่ยนไปแล้วก็ เลือกครับเลือกระหว่างสอง skill นี้นะคือ skill นี้ฮะ Titan Cleaver กับ เจ้าตัวนี้ skill Shockwave นะฮะผมเอาเป็นเพิ่ม damage skill Shockwave แล้วกันเพราะมันเป็น skill ประจำ
Power courses through my veins.
ประจำอาวุธของเราเองนะฮะแล้วก็อะไรตัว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 อะไรตัวอือหืออือหือ เราสับไปทีเลือดลดไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วสับอีกทีหนึ่งแล้วเสียง
Darkness will rise.
เสียงบอสออกฮะนี่ไงบอสออกมาฮะแล้วก็ไอตัวนี้ตายไป ตายไปแล้วก็ของที่เราจะใช้ต่อไปฮะเป็น Armor Power เอ้ย Armor ก็เยอะอยู่นะเอา Critical มานะฮะ เอา Critical มาบ้างก็อย่างที่บอกครับผมไม่แน่ใจว่า Critical ผมเนี่ยมันคือตัวเลขไหนอะปึ๊บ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  ชึบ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 อ้าวเรียบร้อยบอสบอสจบ
Your powers.
บอสจบเก็บของเก็บของแล้วก็จะมี Effect Area ของ skill Slam อืม อันนี้ไม่เอาครับผมเอาเป็น Magnet ดีกว่า Magnet ฮะแล้วก็อันนี้ไม่มี reroll หนึ่งทีมี Move Speed Damage แล้วก็เอาเป็น Armor Power มาแล้วกันฮะแล้วก็ skill สีม่วงออกมาครับ สองอันนี้สองอันนี้อันนี้จะไปเพิ่ม Slam นะฮะแล้วก็ skill ประเภทพื้นดินนะฮะประเภท Earth ตัวนี้เป็นประเภทอะไรอ่ะ มันเขียนบอกไหม ไม่บอกไม่บอกอันเนี้ย ไบ มันก็ไม่ได้บอกว่า Earth นะฮะ เออ ไม่ได้บอกว่า Earth เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะ เฮ้ย ไม่ใช่ เชน when you can skill เมื่อคุณใช้ skill slam เราไม่มี slam นะฮะ เราไม่มี slam เพราะฉะนั้นผมเลือกอันนี้มา แล้วก็สายฟ้าครับ หยิบมา โอเค เก็บแร่ฮะเก็บแร่แล้วก็เดินหาแร่ต่อฮะ
Just what I needed.
เดินหาแร่ต่อ ดูบน map เลยที่ไหนใกล้เดินไปฮะ เรามีหน้าที่เก็บแร่อย่างเดียว และถามว่าแร่สำคัญชะไหน แร่สำคัญนะครับ แร่สำคัญในการอัปเกรด อัปเกรดอาวุธชุดเกราะสารพัดมากมายนะฮะ แล้วก็ไอ้กล่องสมบัตินี่มันไม่ออกมาให้ผมแล้วเหรอ เออ ไม่ออก ไม่ค่อยออกมาให้แล้วอะ ปกติมันจะได้สองกล่องต่อ ต่อหนึ่งเกมนะฮะ แล้วทีนี้แบบผมทำไมไม่ได้ล่ะ <laughs> เออ ทำไมไม่ได้ล่ะ เออ เดี๋ยวผมรอบอสก่อน รอบอสก่อน ตอนนี้ ศัตรูจำนวน สองร้อยสามสิบ สองร้อยสามสิบแปด ทับหกร้อย หุยหุยหุย ไอ้ ไอ้พวกนี้มันมาจากไหนกันเนี่ย ฮะ แดงกันขนาดนี้ แล้วเลือดเราก็ยัง ร้อยหกสิบ อยู่ฮะ ร้อยหกสิบ ยังเวอร์ เออ คือแบบมนุษย์กระจ้อยร่อยอ่ะ มนุษย์กระจ้อยร่อยฮะ แต่ข้อจริงเนี่ยเกม เกมเนี่ยมันมีฮีโร่หลายตัวนะครับ ฮีโร่หลายตัว หลาย skill ด้วย ซึ่งแอบเสียดายอยู่นะที่ตอนที่ผมไปแอบเล่นหน่อยจะมีฉากเปิดตัวนะ ซึ่งสวยมากนะครับ ฉากเปิดตัว แล้วก็จะแสดงให้เห็นนะครับว่าเรามีฮีโร่อะไรบ้างที่แบบว่ามีหน้าที่ในการพิทักษ์นะครับ มี มีหน้าที่พิทักษ์ อ่า อันนี้เอาเป็น เอาอันนี้มาแล้วกันนะ
More power,
More power
more carnage.
โอเค ไปต่อฮะ เดินหาแร่ต่อ เราไม่เน้นค่า เราหาแร่ต่อ เอาจริงๆนี่มัน มันก็อยากเก็บนะ อยากเก็บ อยากเก็บฮะ แต่ มันก็เยอะเกินไปอ่ะ <laughs> เยอะเกิน เยอะเกิน ไหนอะ แร่ เฮ้ย ผมมองไม่เห็น ผมมองไม่เห็นไอ้ ไอ้อะไรนะ ไอ้เสา เสาหินน่ะ เสาหินน่ะ เพราะว่า <laughs> มันมันเยอะ มันมันเยอะเกิน เยอะไปฮะ อยู่ตรงไหนกันก็ไม่รู้ฮะ แล้วก็อัน unbreakable unbreakable all damage received reduct by flat โอเค หยิบมาฮะ
Power surges through my veins.
หยิบมาอืม ตีหน่อย ตีหน่อย โอ้ย ไอ้วงแดงนี่คือแบบไล่ ไล่พื้นอะ คือถ้าสมมติเราหยุดเดินนี่ ตายแหง ตายแง่แง่ เอ้ย ตายแง่แง่ อืม นี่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  แร่แร่แร่ เออ เก็บมาครับ เริ่มได้เยอะขึ้น เอ้ย โอ้ย โอ้ย โดน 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 damage ฮะ โดน damage แล้ว โดน damage แล้ว โดน damage แล้ว ปึ๊บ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  อืม ดูสิเนี่ย มันวิ่งกันมาเป็นพรวนฮะ แล้วก็ของที่ยังไม่ได้เก็บก็เยอะแยะมากมายครับ เยอะแยะจริงๆ เอ้ย ตัว ตัวนี้มันคือตัวอะไร เออ โอเค เรียบร้อยฮะ แล้วก็มี skill ทองออกมาฮะ ทองออกมา อ่ะ
That can match my fury.
ซื้อมาเลยแล้วกันฮะ
Not you.
ซื้อมา ซื้อมา บอส น่าจะเป็นตัวสุดท้ายของเกมนี้แล้วครับ Enemy of Lord ฮะ ตัวที่ห้า ลบหนึ่งที่ ลบหนึ่งที่ตีไปฮะ บอสไม่ดู ไม่ได้เก่งนะ บอสไม่ได้เก่งครับ ไม่ได้เก่ง เราเก่ง เอ้ย นี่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  จังหวะ จังหวะแดดฮะ ดูดีๆ นี่เรียบร้อยฮะ เก็บของ เรียบร้อย แล้วก็อัพ skill ฮะ skill หนึ่ง เอาเป็นอันนี้มา ตัวนี้จะเพิ่ม multicast โอ
The hunt never ends, and my rage will match it.
เค เรียบร้อยฮะ จบ เกม จบ เกมกลับ
Let's move.
กลับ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 ไอเราก็นึกว่าแบบจบจบไปเลยนะ เราก็เข้าหลุม warp กันฮะปึ๊บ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 หลุม warp ที่เรามานั่นแหละฮะ นี่ แล้วก็ของที่เราได้มานะครับ ก็จะเป็น ไอตัวนี้มันคืออะไรวะ <laughs> อะไรวะ อ่ะ เดี๋ยวเราออกไปดูกันฮะ ออกไปดูกัน แล้วก็ไปที่ Blacksmith นะครับ ซึ่ง
What'll it be?
ไอเทมตัวเนี้ย
Blade? Hmm, how about a bow?
ผม craft ไปแล้ว ไอตัวแรกพวกเนี้ยมันเอาไว้ craft อาวุธนะฮะ แล้วก็มาที่ rune rune พวกนี้ก็จะ unlock ไปเรื่อยๆ เมื่อถึงคราวที่แบบว่าเราสามารถทำภารกิจอย่างใดอย่างหนึ่งก็จะปลดล็อกไปเรื่อยๆ ส่วนแร่เม็ดสีฟ้าทั้งหลายทั้งแหล่เนี่ย เนี่ยเห็นไหม เอามาไว้ใช้อัพ skill ฮะ เอาไว้ใช้อัพ skill ซึ่ง skill มีมากกว่า สามร้อย skill นะครับ มันไม่ใช่แค่นี้นะ เนี่ยมันก็จะเป็นวงแตกมา ซึ่งตอนนี้เรามีฮีโร่แค่สองตัวแล้วเราสามารถเล่นได้แค่นี้ เพราะฉะนั้นก็อัพไปแค่นี้แหละ แค่นี้ เอาให้เต็มก่อน เอาให้เต็มก่อน เอ่อ ตอนนี้ผมมีอะไรบ้างแล้ว อันนี้คือ Critical Damage Add แปด อ่ะ ซื้อมาฮะ หยิบมา หยิบมา แล้วก็นี้หยิบมา สี่พัน หรือ สามพันหกร้อย อัพได้ อัพอะไร อัพได้ อัพไปฮะ อันนี้ Lodestone Lodestone เนี่ย บางทีมันก็จะใช้เม็ดสีม่วง เม็ดสีเขียว เม็ดสี เม็ดสีเหลือง สีฟ้า สีแดงด้วยนะฮะ อ่ะ เนี่ย อะไรที่แบบว่า อัพได้ก็อัพไป อันนี้คืออะไรเนี่ย Restore Heal โอเค อันเนี้ยน่าสนใจ ตอนแรกผมก็ตายรัวๆเหมือนกันนะฮะ แล้วตอนนี้ผมก็อัพอะไรไม่ได้แล้ว แล้วก็แค่นี้ นี่แค่นี้ แล้วก็จะมีฮีโร่อีกมากมายให้เลือกเล่นนะฮะ แต่ต้องเป็นเวอร์ชันเต็มเท่านั้นเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาลองเล่นตัวนี้กันครับ Pyromancer ซึ่งวัน นี้เราเล่น Barbarian ไปใช่ไหมเออ
Let's spill some blood.
เดี๋ยวเลือกเล่น Pyromancer ซึ่ง Pyromancer เนี่ย ผมปลดล็อกคาถาแล้วนะฮะ คาถาแรกเนี่ยผมเล่นไปแล้ว แล้วก็เดี๋ยวเรามาจะเราจะมาเล่นคาถาสาย Electric Field กันนะฮะ โอเค ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ให้ด้วย ไว้เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะฮะ เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ